นี่การที่เราคอยสังเกต กิเลสสังเกตกุศลในใจเราเรื่อยๆอันนั้นคือสัมมาสติ สัมมาสติก็มีสติ ตามระลึกรู้กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม ถ้าดูจิตได้ดูจิตไปเลยเพราะกิเลสเกิดที่จิตกุศลเกิดที่จิตมรรคผลเกิดที่จิต ถ้าดูจิตไม่ได้ดูกาย จิตมันหนีเร็วกายไม่เคยหนีไปไหนมีแต่เราหนีกายเราลืมกายตัวเองนะเพราะฉะนั้นถ้ายังดูจิตไม่เป็นไม่ต้องตกใจนะรู้สึกร่างกายไป ร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งรู้สึก หัดรู้สึกไปเรื่อยๆนะต่อไปเวลาเราขาดสติพอร่างกายเราขยับปุ๊บรู้สึกเอง สติจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นพอสติมันเร็วขึ้นนะอกุศลมันก็จะลดลงกุศลมันก็จะเจริญขึ้น เนี่ยเรามีจิตใจที่จะสู้กับกิเลสวิธีสู้กับกิเลสวิธีพัฒนากุศลก็คือการเจริญสติปัฏฐาน นะสัมมาสติคือการเจริญสติปัฏฐานสี่นั่นแหละ นะพระพุทธเจ้าอธิบายสัมมาสติด้วยสติปัฏฐานสี่นะ